สวัสดีครับพบกับช่องพายทองใบพังแตงโมนะครับ วันนี้พามาดูหนุ่มหล่ออีกเชือกนะครับ พลายโชคชัยนะครับ ตกมันเพิ่งหายนะครับตกมัน ได้ประมาณ6 เดือน7 เดือนนะครับหาย มันจะหายดีนะครับ เขาเป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์ ลูกหล่อมากครับสูงยาว ตกมันนานมากครับเชือกนี้ครับ ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะครับ <laughs> แล้วเขาทำใส่ นี่เขาก็เป็นพ่อพันธุ์หลักเลยนะครับ ลูกเขาก็หลายตัวหลายเชือกแล้วนะครับตัวนี้ครับพ่อ พลายโชคชัยของเรานะครับ หล่อมาก เขาจะอยู่ติดกับ พี่เป๊ปซี่นะครับพี่เป๊ปซี่จะอยู่ข้างๆนะครับบ้านติดกันนะครับ ส่วนตรง หลังคาเขียวนั้นจะเป็นบ้าน น้องบัวบานนะครับอยู่ติดกันครับ ทางเข้าบ้านน้องบัวบานนะครับ นี่เขาก็ตกมันเพิ่งจะหายได้ ประมาณ5 วันนะครับ ถ้าอยู่ในดูในกล้องนะครับจะตัวเล็กนะครับแต่ตัวจริงเขาสูงมากครับ สูงประมาณ สูง เริ่มจะทำใส่แล้วนะครับ ก็จะโยกแบบนี้ทั้งวันนะครับ อันนี้ไม่รู้จักร้องขอกินนะครับ ไม่เหมือนพี่เป๊ปซี่นะครับ พี่เป๊ปซี่ร้องกินได้ทั้งวันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ร้องครับ โยนให้ก็กินนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทับตัวเมียนะครับ เขาจะตกมัน ถ้าเขาได้ทับตัวเมีย เขาจะตกมันประมาณ8 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทับก็จะอยู่ประมาณ5 เดือน6 เดือนหายนะครับ นี่ครับ ก็จะยืนโยกอยู่ แบบนี้ทั้งวันครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นอารมณ์ของเขานะครับ อันนี้เป็นแฟนน้องแตงโมนะครับ น้องแตงโมเคยมาอยู่นี่แล้วนะครับ เคยมา อยู่ด้วยกันกับพี่โชคชัยนะครับ น้องแตงโมของเรา เดี๋ยวก็จะเอามาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าน้องไม่ติดนะครับ น้องแตงโมไม่ติดนะครับ ทับไปแล้วแต่ไม่ติด เราต้องกลับมาใหม่นะครับ น้องแตงโมนี่ก็จะอยู่ ข้างหลัง พี่โชคชัยนะครับ จะอยู่ข้างหลังไปอีกนะครับ ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะครับโน่นครับเห็นแต่ อยู่ข้างหลัง เห็นแต่หลังคาอยู่นู่นนะ ก็อยู่ใกล้ๆกัน มีพี่โชคชัย พี่เป๊ปซี่ แล้วก็ พี่เบนซ์ พี่พลอย น้องแตงโมนะครับ อยู่ติดกันนะครับ บ้านติดกัน เขาจะเอาสับปะรดนะครับ <laughs> เราก็ไม่กล้าเข้าไปด้วย พี่โชคชัยอายุ 20 นะครับ พร้อมกันกับพี่เป๊ปซี่เลยนะครับ อายุ 20 ปีพอดี แต่พี่โชคชัยจะสูงกว่าพี่เป๊ปซี่นะครับ แต่พี่เป๊ปซี่จะหนาใหญ่ พี่เป๊ปซี่ใหญ่มากเลย เป็นช้างที่อายุเล็กนะครับ แต่ตัวใหญ่นะครับ พี่เป๊ปซี่ หล่อมากเลยครับ อยากเข้าไปใกล้ๆครับ แต่เข้าไม่ได้ <laughs> เจ้าของเขายังติดธุระนะครับ เลยไม่กล้าเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เขามีช่องด้วยนะครับ พี่โชคชัยของเราก็มีช่องนะครับ ช่องโชคชัยแฟมิลี่นะครับ ช่องของเขานะครับ ใครอยากไปกดติดตามก็ไปได้นะครับ ช่องของพี่โชคชัยของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายทองใบพังแตงโมนะครับ สวัสดีนะครับ